นั่นดิพออะไรมันจะทนขนาดนี้ใช่ไหม
ช่วย
ผมก็คิดเหมือนกัน
วิ่งมาหาช่วยลูเซียหน่อยช่วยลูเซียหน่อยช่วย
กด โอวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาโอเคโอเค
นี่เลือดนี่หน้าแดงจริงๆเหรอคะทำไมวิ่งเร็วกว่าลูเซียอีก
มาแล้ว หน้าแดง
เอาเขาส่งมาทางนี้อีกแล้วค่ะ
เอ้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยทำไมเขาถึงตายยากจังเลยอะ
เพราะมันคือเฮลิคอปเตอร์ยังไงล่ะคะ
เฮลิคอปเตอร์มันไม่ควรจะแข็งแกร่งขนาดนี้เดี๋ยวนะ นั่นดิพออะไรมันจะทนขนาดนี้ใช่ไหม
ช่วย
ผมก็คิดเหมือนกัน
วิ่งมาหาช่วยลูเซียหน่อยช่วยลูเซียหน่อยช่วย
กด อ๋อแบบมันคืออะไรอะทำอะไรต่อยเหรอเมื่อกี้
สดชื่น
สดชื่นอะไรเดี๋ยวก่อน พี่ อยู่ไหนอะ ทำไมพี่ไม่ตายสักทีฮะตายไปได้แล้วเข้าใจไหมนั่นแหละ ว้าย เหนื่อยมาก เฮ้
ความวุ่นวาย 300% ยิงโดนตัวเองอีก <laughs> มันโลก
มาก
ลูเซียไม่ผิดมันคือความโลก
ใช่เราจะโทษความโลภ เฮ้ยผู้หญิงเขาน่ารักจังเลย
เป็นน้องเชอรี่จากภาค2
เออ พี่ครับ พี่มีอะไรให้ผมเก็บไหมมีครับได้เลยครับมา
มีในห้องก่อนหน้านี้ด้วยนะห้องนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
ไปไหนแล้ว ห้องนี้ค่ะนี่
ไหนอะ
ห้องนี้ค่ะ
ห้องไหนอะ
ห้องนี้
อ๋อโอเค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 
<laughs>
เราจะแบบพวกมันมีห้องเยอะจังเลยโอเคโอเค
อ๋อแล้วก็อย่าลืมมายิงเหรียญห้องนี้ด้วยนะ
อ๋อใช่มีเหรียญให้ยิงนี่ เหรียญอยู่ไหนนะ
อยู่ตรงนี้ค่ะเข้ามาเข้ามาอยู่ตรงเตียงเลย
โอเค อาเง
โอ้โหเศษซากของ ที่ที่โดนงูกัดไปอะอย่างอาเร็ดอาย่อย ก
อำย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 ำ
ด R1 จะบอกที่ที่ต้องไปได้นะคะ
L1 เบ้า
อ่ะ L1 ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ R1
เออ
R1 นี่คืออะไรจำไม่ได้แล้ว
แล้ว
ว้า
That's the target.
ตกใจหมดเลย อยู่ไหนแล้วลูเซียจะคุ้มกันเองลูเซีย
โอ้คุณนำมาแล้วโอ้คุณนำมาแล้ววิ่ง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 
จะ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาโอเคโอเค
นี่เลือดนี่หน้าแดงจริงๆเหรอคะทำไมวิ่งเร็วกว่าลูเซียอีก
มาแล้ว หน้าแดง หน้าแดงอยู่มาเร็วเร็วมีคนมา
ไปแล้ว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 โอ้
พี่แดงตกตายตายแล้วโอ้คุณตายแล้วโอ้คุณตายแล้ว
ลูเซีย ลูเซียลูเซีย
โอ้โหตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ขึ้นมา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 ยัง
มาเร็ว
พี่เขาตายหรือยังอ่ะเขาตายหรือยังอ่ะ
มาเร็วมาเร็วเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยไม่ใช่ตรงนี้เหรอคะ
ไปเร็วไปเร็วมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาตรงนี้ตรงนี้มันมีประตู
โอเคกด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  ทันพอดีเลย
เฮ้ย โอ้ย หน้าแดงไปหมดแล้ว หน้าแดงไปหมดอย่านะเป็น
โอ้ย หน้าเสียวหน้าขวานมากทำไมชีวิตมันถึงเศร้าขนาดนี้
พี่หน้าแดงไปหมดแล้ว
ความวุ่นวาย 300%